นะดูสองข้างของหวีใหญ่ว่า ช่อที่สี่มันหนาเท่ากันไหมไม่ใช่ข้างนี้หนามากมากข้างนี้หนาน้อยเพราะสั้นเราก็ต้องยกข้างนี้ออกเพื่อให้มันเท่ากันเสร็จแล้วค่อยมาเก็บหวีเล็กนะพอหวีเล็กก็ขูดให้เกลี้ยงเลยถ้ามาดูบางคนไม่ดูอะไรไม่ดูความสูง ความสูงไม่เท่ากันเก็บไปก็ไม่มีประโยชน์ต้องเก็บให้มันสูงได้เท่าเท่ากันก่อนมันจะได้ไม่ทำซ้ำซ้ำไปซ้ำมานะคะถ้าข้างนี้ต่ำ นะคะข้างนี้สูงก็ไปเก็บข้างนี้ต่ำขึ้นถ้าข้างนี้ย้อยลงไปก็เหมือนกันเก็บก่อนแล้วก็ค่อยมาใช้หวีเล็กแต่งเนี่ยนะใช้มุมตรงนี้หรือจะเป็นมุมล่างหรือจะเป็นมุมบนก็ได้แต่พุ่งขึ้นไปหาฟันหวีแบบนี้นะคะ ไล่ขึ้นแบบนี้ไม่ต้องมาไล่อยู่ข้างล่างนะคะไล่ตรงขอบใช้ความหนาของหวีประมาณหนึ่งนิ้ว ตรงปลายมันจะบางมากเกินไปนะใช้ความหนาประมาณนี้นะคะไล่ อ่าเฉียงลักษณะอย่างนี้นะคะ ผมจะมาอยู่ที่โคนซี่หวีปุ๊บเรากักเอาไว้เลยกักแล้วไถ
ขอบ ขอบชิดหัวอย่างเดียวเลยใช่ไหมอาจารย์
ค่ะชิดไว้เลยนะแต่ตรงนี้ห้ามนะคะเฉพาะขอบเพราะว่าตรงนี้ก็ต้องแต่ง แต่งด้วยหวีเล็กเพื่อให้มันกลืนกับหวีใหญ่นะส่วนนี้ก็จะตักแล้วสังเกตดูปลายหวีว่าตักแล้วดึงโยกออกมาหรือเปล่าถ้าหวีลอยอย่างนี้ปุ๊บแปลว่าตรงนี้หายหมดแล้วก็ระวังหวีนะคะ กินเข้าไปด้านหน้าเกินเนี่ยไล่ขึ้นไปนะนิ้วชี้ปล่อยแตะปล่อยแตะอย่ายึดมากนะคะพลิกหวีอ่าแล้วก็ไล่ นะคะไล่ไปหาอะไรขวัญ นะไล่ขึ้นไป เพราะฉะนั้นสังเกตดูว่า ปัตเตอร์เลียนกับหวีมันรู้ใจกันหรือยังนะคะรู้ใจก็คือไล่เร็วไงมันก็ไป เพราะมือมันเป็นอย่างนี้แล้วแต่ถ้ามันยังไม่ได้เราก็ช้าๆแต่แม่นยำ นะคะไล่อ้าวถ้ามันย้อนเราก็คว่ำหวีลง นะคะคว่ำหวีลง เรายืนห่างเราได้อยู่แล้วนะคะ ตรงขวัญนี้จะใช้หยุบสามสเต็ปเลย ก็คือนะไล่มา ปึ๊บถ้าไม่กินผมให้คว่ำฟันหวีลงเพื่อให้มัน เสียบย้อนกับเส้นผมนะคะระหว่างโหนกกับโหนกนะคะ ไล่เก็บ แล้วก็ดูว่าโอเคไหมเนี่ยเฉพาะตรงขอบนะคะ การที่ใช้นิ้วนางเกาะเบาๆมันจะทำให้หวีไม่ขยื่น นะคะ ถ้าเราตักนี้เดียวรู้สึกวันพิงแล้วก็เอานิ้วนางแตะเบาๆแต่ไม่ให้ยันนะแตะเบาๆแล้วก็ไล่ พอมาถึงด้านข้าง ขวา บางคนยังมาอย่างนี้อยู่เลยแปลว่าหลงมาจากนี่ เออข้างนี้โหนกมานี้มันจะต้องวางหวีเฉียงนอนที่เราฝึกกันไว้ครั้งแรก ขวานอนซ้ายตั้ง ข้างหลัง นะคะก็ดูอะไร ผมนะผมมันย้อนแล้วก็เฉียงย้อน นะกลับมายืนด้านโหนก
ขวานอนซ้ายตั้ง
ขวานอนนอนหวีนะ ไล่ขึ้นไป ทำยังไง ปัตเตอร์เลียนมันจะจิ้ววิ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 วตามมือเรานะคะอย่าให้มันปูเป้าปูเป้ามันมันยังไม่ไปทางไหนฝานอนซ้ายตั้ง ข้างหลังย้อนกลับไปกลับมาอ่ะ